สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Khimberly channel เนาะมื้อนี้แม่นเราจะมารดน้ำสวนผักหลังจากผ่านไปสองมื้อคือเรามารดตอนค่ำๆ บ่มีเวลาปานใด เดี๋ยวเราไปรดกันเลยเนาะ
นี่เปิดน้ำเปิดน้ำ
เปิดน้ำ
ไป เปิดเอง เปิดจำเลยเนอะไปกันเลย ก็คือวันนี้
มารดสวน
เราก็มาเปิดคลิปนำคลิปไม่สัตว์แล้วคิมล่างเกิมเปิ้นแดงมันจะกิโลล่างเกิมเปิ้นแดงมันจะกิโลสอง
ทุกคนเขาจะมามาซึ่งพลักให้อันนี้พวกแม่
โอ้ยระวัง
เออโหดทางหลัง
ถือพักหมดเลย โอ้นำกระเด็น
แม่
ฮะ
ไปเป็นผู้หานผู้หานนี่มันคือเป็นโต๊ะเทือได้แล้วได้บัวงัวช่องนั้นนี่เหรออันงานนั่นไหมธนาคารใช่ไหมเพราะว่าช่องนั้นนี่ราคากระปูไหม
นี่โคตรโหดน้ำต้นคำทุกคนอย่ามาไกลๆเราก่อนมันเห็นพูดอ่ะอืมทุกคนป้าพักอันนี้แม่นปลูกได้สองอาทิตย์แล้วเนาะกันเนาะ
อืม
ผักก็งามงาม
มันนี่ก็คือท้องฟ้าแบบ เริ่มจิ
ดี
เริ่มจิแบบ
เลิศ
ตะเวนบ่เห็นแล้วเนาะ
เพราะว่าเฮามาตอนค่ำเพราะว่าบ่ค่อยมีเวลามาหดตอนค่ำอืมแม่นไผสนใจพัก ทักมาได้
ก็คือบางบางบางตอนก็มันสิเป็นมืดๆค่ำๆเนี่ยเนาะคิมเนาะ
แม่น
เพราะว่ามันมืดละเปิดแฟลชเอามันก็บ่ค่อยเห็นดีเนาะ
แต่แล้วแม่นน้องหรือแม่นเอื่อย
ฮะ
อันเอาประกัน
เจ้าดาวอันหมอมันท้องนี่อันโตอยู่อันครบ
อันแรกเล่าตอบเอื่อยหรือตอบบ้านของน้องโท
ของทีมเราโทรมา
นี่ทุกคน อันนี้ก็คือครีมโฮดแล้วเรียบร้อย ก็ยังบ่ค่อยแล้วดีเนาะ ก็คือครีม
น้องคิมโคตรเลยขายเสือเลย.
พวกมันเสียงกลับเลย
ก็หันแหละ เขาบ่ฮู้จักคีมฮู้
ก็คือไปเบิ่งไอ้ไอ้ปลูกผักเนาะ
โอเคไปเบิ่งเลย
ไป
เราคิดว่าน้องคิมจะเอาฟักพร้อมไปให้เขาแน่นอนน้ำหน้าอย่างนี้ไม่ทำผักหรอก
เห็นไหม คุณทำอะไรอยู่
ฉันปลูกผักค่ะ
อันนี้เขาเรียกผักอะไร
ผักกาดดอกค่ะ
ผักกาด เห็นไหมโอ้โห น้ำจะมาถึง อันนี้ทำหนานใหม่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ดินก็ยังชุ่มฉ่ำอยู่เนาะ มาทำที่เก่าที่เดิมที่บ้านที่ดินของ
โอ้ยน้องก็หดให้มันเป็นตาสิแตกหน่อยสิ <laughs> อย่างไปหดเดียว
เรามาทำที่ดินไอ้ไม้โมกุลใช่ไหมคิม
ใช่จ้า
ก็คือดินพี่โมเหมือนกันเนาะ
อู้ยุงยุงมายุงเยอะแยะมากมาย
ก็มันมืดหมดแล้วอะทุกคนดูสิ กี่ไร่นู่นน่ะดู โอ้โห ตรงนู้นก็ยังมีนั่นนั่นไปหาไปหาเจ้าของคลิปกันเลยหดเสร็จหรือยัง
มาเยี่ยมใช้เหอะดิฉันหน่อยสิ
ไปครีมเราไปดูไอ้ไอปลูกผักกัน
ฉันก็จะไปปลูกอะ
โอเคไปเลย
จะไปปลูกผักกับ
เดี๋ยวหาตัดคลิปไปบ่อนปลูกผักหน่อยเนาะ
ไอ้ไผ่
สาม
นี่ตอนนี้เรามาอยู่กับสาวโมคนงาม
ก็คือ
ถ้าทำมุมี่อะนะ
เอาผ่านบ่มีเอาหนีก็ได้
มันบ่มีอะ
บ่ต้องเอาสุนทหารเลยก่อน
เราต้องไปอยู่ทางหน้าเนาะทุกคนเพราะว่าเราเอาหนึ่งแล้วแบบ
ไผ่เอาเอานั่นนะคะ
มันบ่โอเคเนาะ
ปลูกผักตอนค่ำ
เป็นยังไงชีวิตของชาวไร่ชาวนา
มันไม่มีเวลาทำ
ไผ่ได้ปิดหานเลย
นี่เห็นว่าทุกคนนี่อันนี้ อันนี้เฮานี่เฮาแบบค่อยๆงามเด้อทุกคนในที่จริงเบิ่งไหมซึ่งมันมันตัวหน่อยๆจีเนาะคิมเนาะ
อืมเขาจะมารอเบิ่งตอนมันใหญ่เขาก็จะมาลักกินของไอ้ไผ่
ก็คือ อุ้ยทุกคนเบิ่งดวงตะเวนเนาะอีหยังอะนั่นน่ะนั่นน่ะ
เดือน
นั่นน่ะ
เหรอเขาเอิ้นเดือนเหรอ
น่ะจิแมน
นี่
ก็คือเดี๋ยวนี้มันมืดเนาะค่ะก็บ่มีแสงแสงไฟโซลาร์สอกโซลาร์เซลล์เนาะก็จะ
ให้มาเปิดโซลาร์เซลล์ให้พัก
เออก็อย่าเวลามันมืดเราก็เปิดโซลาร์เซลล์แต่อันนี้ มันมืดสุดแต่เขาบ่เปิดเนาะประหยัดไฟ
เพราะเรายังไม่ได้ทันสมัยขนาดนั้นไง
ใช่
นี่เห็นบ่ทุกคนดิน ดินน่ะไอ้ฮดน้ำแหละไอ้โม
หมดแล้ว
เบิ่งไหมทุกคน
ดินมันซุ่ม
ฮดสุดเลย
ดินสุ่ม
นี่มีแต่บนนี่อะทุกคนที่เปียกบางงานน่ะไอ
นี่
มันก็บ่เอาซะมา
เอามา
เออยืมไปหอันลูกเอาต้นไม้มา
แบตกันก็สีได้
เ
จีรอดหรือจีลวงให้เอ่ยไอบอกฮู้ที่ฮู้ก็คือน่ะจีรอดอยู่ทุกคน เอาโทรศัพท์ให้
บ่มีผัก
หลังจากที่เราก็ไปเฮือนเราไปอาบน้ำแล้วก็เราก็สมาสมาจะมาเรียนภาษาจีน
สาว ไป
นี่เราจะนี่ห่าวกับทุกคนนะ
ถ่าย ถ่ายบ๊อบผับ เรียนจีน
เรียนจีนเสร็จแล้วค่ะ อ้าวต้นหายแล้ว เออนี่ไงนี่ช่วงนี้ก็บ่ค่อย
อุ้ยเห็นเพื่อนสมัยเรียนด้วยกันนั่นนั่นซื้อลิ้วหาวไปตรงนั้นแล้วลาลานานู่นลานั่นก็คือเป็นเพื่อนเราเนาะคิมเนาะ
ได้จ้า
เป็นผู้ชายผู้ชายไง คิมสอนวิธีปลูกอ๋อหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
เดี๋ยวสอนวิธีปลูกให้ท่านผู้ชมหน่อยนะ
เดี๋ยวแป๊บ อะเขาก็จิ้มลงไป อะตอนนี้แม่นเราปลูกผักเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ อันเอโมกำลังไปเอาผักมาอีกเนาะ เป็นผักที่ว่าเขาปลูกแบบยิบๆย่อยๆโหดแบบว่าเอาแม่เอาแก่นมันเนาะเขาเอิ้นแก่นเนาะว่าเนาะ ห้อยๆๆบัดนี้ใหญ่แล้ว มันเริ่มใหญ่ส่ำนี้แล้วเราก็ลกมาก็มาปลูกแยกๆๆแนวนี้มันจึงงามเนาะทุกคนเนาะฮดนานผักที่ว่ายังบ่ทันปลูกเนาะไผเนาะปลูกแล้ว
ปลูกแล้ว แต่ว่าสายอันรดน้ำเราบ่ถึง
โอเคเดี๋ยวคิม
เราต้องเอาแบบนี้
อาซาปลาไหลพูดเอง
แบบว่าช่องนานเห็นบ่
เห็นแล้ว
ก็คือมืดส่ำใดนักสู้ก็น่าจิอยู่
เดี๋ยวละ ทุกคน
ไปกันเลย
กดนั้น
ก็คือยังเหลือสองนานเนาะที่เราบ่ได้ฮด
ไปแล้วอะ
เดี๋ยวนี้ก็คือครีมกำลังจิมาฮด
อันนี้มันบ่ฮอดอะ
อืม
นั้นละหันเลยละมาอีกนั้นละบุกไว้เลยละ
เอาให้มันชุ่มฉ่ำเลยเนาะนั้นละบุยโคตรใส่ตะกล่อง ไป เติมค่ะ
เฮาจิอยู่บนนี้รอเนาะเพราะว่าเฮาจิซอกแบบอืมทุกคนก็คือยามนี้แมงไหม้มันเห็นไฟเนาะแมงไหม้น้อยมันก็เริ่มจิมาตอมแล้วเนาะก็คือเจ้าของคลิปไปพุ่นก็ได้จิเว้าบ่ได้ก็คือ
แล้วเราไป
แต่นี่เป็นเฮาเอง
นี่
เอออยู่ไกลนี่โฟกัสอยู่อยู่ไกลมันบ่โฟกัสเลยนะ
บุเห็นหน้าเลยเหรอ
แบบมันลายๆไว้หั้นน่ะ
อ๋อ
โอเคฮดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยวนี้ก็คือประมาณ
เจ็ดโมงครึ่งอะโหอะ คลิปนี้น้องคิมจะต้องจะจะต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องครีมเด้อเด้อ ขอบใจหลายๆ.